จริงๆอ่ะ
อ่า
แป๊บเดียว
ตามทันแน่นอน
แซง
แซงเลยเหรอเขาลูกสี่เราลูกเท่าไหร่
ถามหนูก่อน
อ๋อ
โอเคค่ะพูดถึงหนังกลับมาได้มาเอาเหรอ
เริ่มไปแล้วเมื่อกี้เริ่มตั้งนานแล้ว
เอาจริงเหรอ ก็อยากได้คู่อะแบบมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้
อ่า
โอเค
ย
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่แดนครั้งนี้
ฮะ โอ้ดีใจมากเลยค่ะ happy มาก
มีความรู้สึกไงบ้างครับอ๋อ ครับ
แต่จริงๆนะคะนี่จริงๆก็
โอ้ต้องเน้นนะ
มันจะไม่เชื่อต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยแหละ
เออ
ผมมาเปิดแล้ว
คุณนะมา
<laughs> ใช่ก็เหมือนพอเหมือนเราแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนการทำงานมันเลยแบบมันเลยง่ายไปหมดเลยเราก็จะช่วยกันคิดว่าแบบเล่นแบบนี้ดีไหมหรือเป็นแบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ประทับใจไหมคะแบบได้ร่วมงานกันแบบพี่แดนเขาดูแลเราดีแค่ไหนคะในกอง
ดีค่ะดูแลดีค่ะ
แต่เมื่อกี้มียุงมีอะไรยังไงคะแพตตี้ลำบาก
เออ เสียงอ่อย
อะไรนะคะ
สุดในชีวิตนักแสดง
ดูอะไรไต่ตอง
ใช่อ่ะหมายถึงว่าเรื่อง
ใน
ๆยุง
นี้
กองอ่ะ
ยุง
อ๋อยุง
เขาดูแลเราดีแต่ว่าก็คือมันยุงเยิงก็ยังมาหามอยู่
ปล่อยให้ยุงกัดเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่คือโอ้เรื่องนี้โอ้ร้องทุกเลยอะค่ะคือเรื่องนี้ทั้งแบบทั้งง่วงไม่ได้นอนนะคะแล้วก็ยุงเยอะห้องน้ำไม่มีแล้วก็มีเด็ก
อืม อืม
คันๆกับไร่ข้าวโพดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สนุกค่ะเป็น
อ่า
พาร์
ประสบการณ์
ทระหว่างความเป็นแฟนกับความเป็นผู้กำกับต่างกันไหมคะ
ตอนทำงานเหรอคะ
อืม
จริงๆเราแบ่ง part หน้าที่กันอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็รู้เราก็แบบว่าไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นแต่เมื่อไหร่พักเที่ยงคืนปุ๊บกินข้าวก็ค่อยแบบ
อืม
เป็นแฟน
เข้าไปเล่นใช่ค่ะ
อ่าสลับโหมดมีชีวิตโหมดไปมา
ใช่ใช่
ใช่ใช่เริ่มแบ่งโหมดเป็นละ
อ่า
ใช่ใช่
ไม่เอามาตีกันมั่ว
สวิตช์ได้
ใช่กำกับเป็นกำกับครับพักขึ้นรถตู้กลั่บบ้านอะไรเนี่ยก็ค่อยจะเป็นแฟนก็ค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ใช
อ่าโดน่ดุบ้างไหมพี่แดนดุเราไหม
ไม่ดูใจดีแต่ก็มี
เออ
ตอกเข่าบ้าง
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น
เลี้ยงด้วยลำแข้งเหรอลูก
ใจเย็น ใจเย็น
ล้อเล่นอ่ะใจดีค่ะใจดีก็คือ
เออ
เขาก็จะเป็นแบบบอกตลอดว่าเออเขาอยากได้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
ระวังอะไรคะ
คือเขาจะเป็นคน sensitive กับน้ำเสียงผมมากคือเวลาอยู่ด้วยกันในฐานะแฟนอ่ะ
อืม
อืม
เสียงผมจะแบบอ่อนนุ่มเบาสุภาพ
ก็คือเสียง 18
อ่า
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าพอกำกับเนี่ยผมจะแบบจริงจังโทนเสียงจะเปลี่ยนเขาจะแบบ
อืม
ช่วงแรกๆเขาจะหน่อยๆหน่อยแล้วแบบทำไมพี่แดนพูดแบบว่าไม่เพอกับหนูเลย
อ่า
บอกว่าจริงจังพี่จริงจังเลย
เออ ต้องใช้เวลาปรับนานไหมคะอันนี้เขาอยู่ใน part ผู้กำกับนะอะไรอย่าง
คืออย่างเรื่องแรกอะค่ะที่ถ่ายกันไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอันนั้นน่ะงงจริงๆแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือแบบปรับได้เยอะขึ้นมากแล้วค่ะก็แบบ ไม่ได้คิดอะไร
อืมชื่นชมความเก่งของแฟนเราหน่อยค่ะแสดงเองด้วยกำกับด้วยเราเห็น
เขียนบท
ค่ะ
แล้วอยู่ในกองเราเห็นเขาทำขนาดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
เองด้วย
ก็จริงจริงๆแพทได้เห็นเขาทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่บทแรกๆจนมีการปรับเปลี่ยนจนกลายมาเป็นเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นเขาแบบต้องเขียนบทเองแบบ เราก็ต้องมีไปเรียนด้วยเพื่อให้แบบว่าขอบคุณค่ะ
อื
<chuckles> มีไปเรียน
ม
มามันเปิด
นามาดอง
มีแบบไปเรียนคือเหมือนเขา
เวลาหายใจแล้ว
เออ
อย่างเงี้ย
เสียงนามาดอง
เออ
<chuckles>
ไปเรียนต่อลูก
เหมือนเขาก็แบบว่าทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้จริงๆอะไรเงี้ยคือเราก็เห็นทุกขั้นตอนก็รู้สึกว่าอย่างวันนี้ก็แบบดีใจมากว่าแบบเดี๋ยวมันจะได้ฉายไปถึงทุกๆคนแล้วทุกคนจะได้ดูแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นห่วงไหมคะแพตตี้เห็นพี่เขาทำงานเราอย่างเรา part แสดงเราแสดงเสร็จปุ๊บเราได้พักแต่เขาต้องแบบโฮห่น้าที่ผู้กำกับต่ออะไรเงี้ย
ใช
ตัดต่อได้เลย
ก็ช่วงหลังก็เพิ่งเข้าไปสัมผัสกับเขาเหมือนกันว่าโหการตัดต่อหรือการเข้าไปดู CG มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
ครับ คือมีบางวันน่ะเราลากเขาไปด้วย
อืม
ในแบบในห้องตัดห้องตรวจ
ค่ะ
CG ห้องทำสีห้องทำเสียงคือเราไม่ได้มีโอกาสทำหนังบ่อยไงแล้วเราก็เมื่อก่อนได้แต่พูดครับว่าเฮ้ยเวลาเราขั้นตอนแบบถ่ายเสร็จหลังจากถ่ายเสร็จอะมันก็หนักมากๆนะแ
อืม อื ม
อืม
ต่เขาจะยังไม่อิน
อืม
อันนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้เขามารู้ว่า
ได้เห็นแล้ว
ไอ้ที่เราบอกว่ามันหนักเนี่ย
อืม
มันเป็นแบบนี้ครับ
เออ พี่แดนมีฟุบบ้างไหมตอนช่วงที่ทำเพราะเราต้องทำหลายๆอย่างแล้วแบบ ความเครียดความพักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วย
มืดมืด
เรื่องนี้ไม่มีแล้วครับ
อืม
ก็แบ่งชีวิตตัวเองดีแล้วก็เราว่าเรา balance เรื่องความคิดของเราชีวิตเป็นระเบียบขึ้นเยอะครับ
อา
เพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราช่วงเวลานี้ก็คือ พอทำงานก็ทำงานไป
อืม
แต่พอเลิกงานปุ๊บก็ไม่คิดเรื่องงานเลย
อา
อืม
อย่างแพทเองทำให้เข้าใจความบ้างานของพี่แดนมากขึ้นไหมพอได้ไปคลุกคลี
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วค่ะคือเขาจัดแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นว่าแบบอย่างที่เขาบอกค่ะว่าตอนทำงานก็คือทำแต่พอแบบไม่ได้ทำงานก็คือแบบมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคำสัมภาษณ์ว่าพี่แดนว่างงานจนเกือบไปกันไม่ได้
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันแค่แบบมีบางช่วงจังหวะที่เหมือนเขาโหมงานหนักนิดนึงแล้วแบบว่าโลกทั้งใบของเขามีงานซะส่วนใหญ่
อา
ก็มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบทุกอย่างลงตัว
เออ อะไรทำให้เราเปลี่ยนความคิดอะคะพี่แดนที่แบบว่าจากนี้แบบเหมือนงานกินชีวิตเราไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลายแบบว่าแบ่งเวลา
มางาน 100%
ก็มีหลายอย่างนะครับคืออย่างแรก คือเราได้งานก็จริง ได้เงินก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือสุขภาพแน่ๆนะครับเป็นแบบไมเกรน
อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องความสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะกับแฟนนะครอบครัว
อืม
นะครับเราก็มีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่น้อยลง และ เรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือไม่มีเวลาให้กับตัวเอง
อา
ไม่มีเวลาให้เราได้พูดคุยกับตัวเองหมายถึงว่าได้พักผ่อนได้อยู่กับตัวเองอันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเออว่ะเหมือนเราเริ่มถึงจุดที่เราไม่อยากจะตื่นขึ้นมาแบบไปทำงานแล้วอ่ะเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่ละ
อืม
นะครับก็เริ่ม เข้าศึกษาเรียนรู้วิธีคิดใหม่ก็ดีขึ้นแล้วฮะตอนนี้ก็จะทำงานแค่ทำงานที่เราอยากจะทำจริงๆแล้วก็ทำเป็นงานงานไปจะไม่ทำงานแบบซ้อนกันละ
อ่า
ก็เลยทำให้กลับมาโอเคเข้าใจกัน
ใช่
มีเวลาให้กัน
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
happy ครับ
happy ดีค่ะ
ช่วงหลังเห็นไปด้วยกันสองบ้านตลอดเลยนะคะก็แฟนๆก็ลุ้นนะคะเวลาไปทะเล
อืม
ไปเที่ยว
อะไรเงี้ยสองบ้าน
อ๋อ
ว่าแบบหาเรื่องหาเลิกอะไรอย่างงี้
เมื่อไหร่เออเมื่อไหร่
อ๋อเมื่อไหร่ คือเรื่องสองบ้านก่อนคือเรื่องของบ้านก่อน
เคลียร์เรื่องออกมา
คือแดนเนี่ยเป็นคน ติดครอบครัวประมาณนึงนะครับแล้วก็เวลาโอเคมันจะมีทริปที่ไปกันสองคนบ้างแต่ทริปไหนที่เหมาะสมที่จะไปกันแบบเป็นครอบครัวใหญ่เราก็อยากจะชวนใช่แล้วพาคุณแม่น้องไปด้วยนะครับส่วนคำถามต่อไปว่า
ค่ะเราก็จะพาไปด้วย
รอนี้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ก็ตัดทิ้งอะเนาะ
อ่า
ไม่เอาอยู่
อย่าทำตัวเป็นตัดต่อ
อย่าไปคัดชนอย่าไปคัดชนอย่าไปคัดชน
อ๋อชนชน
อย่าทำตัวเป็นตัดต่อตอนนี้
ถามว่าเมื่อไหร่ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาก่อนนะครับว่าแบบว่าคอยถามไถ่เรื่องความรักกันแต่ว่า จะเมื่อไหร่เนี่ยมันจริงมันบอกไม่ได้จริงๆ
อืม
นะถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์กันทุกคนแล้วก็
เออ
แต่ว่าพอบอกเนี่ยก็จะรู้พร้อมๆกันในคราวเดียวกัน
เออ
แล้วเมื่อผมบอกปุ๊บถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆ
ปึ๊บ อ่า
แซงพี่บีม
อ่าบอกเลยเหรอ
เหรอ
หมายถึง
เราเคลมเลย เอออันนี้ก็คือแบบบอกยังไม่สามารถบอกได้เนอะก็รอไว้ก่อน
<laughs> ใช่ครับ
ประกาศทีเดียว
ยังไม่ coming soon
เออ แอบกระซิบได้ไหมครับว่าเร็วๆ
<laughs>
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
นี้ไหม
ไปนะฮะ
ไม่เซอร์ไพรส์
แอบกระซิบได้ไหมว่าเร็วๆนี้ไหม
กระซิบไม่ได
ไม่ได้
้
ไม่เป็นช่วงนี้คนในวงการเขาพาเลทกัน
เออพาเลทขอแต่งงาน
เออ
พาเลทกันเซอร์ไพรส์หลายๆ
อะไร
ผม
คู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต่อคิวเขาก่อนนะครับให้เขาพาเลท
คิวเราไกลไหมคะคิวเราไกลไหม
กัน
ลงทะเบียนไปได้ยัง
ได้มีการคุยกันไหมครับว่าอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ถามว่ามีการคุยกันไหม คือเรา ก็มีบ้างนิดหน่อยมั้งแต่ว่าไม่ได้แบบยังไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนนะ
เออ
อ่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้ปัญหาเราคือว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่บ้านตรงไหนเพราะเหมือนอยู่คนละฝั่งกันเลยตอนนี้ตกลงกันเรื่องนี้ได้หรือยัง
โอเค คือนั้นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นนะเนาะ
ค่ะ
ตกลงได้หรือยังเดี๋ยวรอดีกว่าว่าถ้ามัน
อ่า
<laughs> บอกไม่ได้จริงๆอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
แต่น้องแพทต้องสวยตลอดนะคะถึงว่าเพราะแบบเผื่อพี่
เหรอคะ
standby standby
แดงเขาแบบ
เออ
สวย standby
ค่ะ
วันไหนมีกลิ่น
ค่ะ
คือต้องแบบต้อง
ค่ะ
เราคิดว่า
แต่งหน้า
แพทเอาจริงแพทมี sense บ้างยัง
ว่าเราจะจับผิดเขา
อะไรนะคะ
มี sense บ้างหรือยัง
ได้ไหมมี sense
present อะไรคะ
มีเซนส์
ว่าต้องแบบ
เซน
อ๋อมี sense
สวย
เวลาเขาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะจับผิดได้ไหม
ปกติเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไงปกติ
อ๋อ
อืม
พี่แดนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สมมติว่า ของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรเขาก็จะบอกเลยว่าแบบเอาอะไรเดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้ให้นะอะไรเงี้ย
จะบอกตรง
คือ10 ปีไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่ได้ น้อยมากค่ะมีแต่น้อยคือเราเป็นอาจจะเป็นคู่ที่คุยกันมากกว่าว่าแบบ
ๆเนาะ
ต่างคนต่างอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่แดนกลัวไม่ถูกใจน้องอย่างเงี้ยหรอแล้วก็เลยถามไปเลย
อืม
เรื่องของขวัญใช่ป่ะครับ
อืม
คือเราอยากจะให้เขาได้ใช้จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่แบบเรา
อืม
อยากได้จริง
อยากได้จริงๆแล้วเราเห็นเขาใช้ยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่
เออแล้ว13นี้ยังไงอะคะ
วันเกิดเหรอครับ
เออใกล้ละ
มีแล้วของขวัญอะ
นี่
อ่า
อ๋อแสดงว่าถามเขาแล้วว่าเขาอยากได้อะไร
ไม่สบายแล้ว
ไม่ถามแต่อันนี้มั่นใจอันนี้รู้ว่าเขาจะกรี๊ดกราดเขาจะชอบ
อันนี้รู้เหรอ อันนี้รู้
ก็คือการเอาหนังทวงคืนเข้าโรงภาพยนตร์
ไม่ใช่
ให้เขาไปก็
เออ
ใช่ทุกคน
ถือว่าเป็นค่าตัวนะให้ไปละ
อ่ะ
ต้องไปดูด้วยนะคะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้หนู
เออขาย
เออ
คือที่เลือกเข้าฉาย
ของและขายของ
ที่เลือกเข้าฉาย13ก็ต้องวันเกิดเราด้วยป่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้เป็นของทางเป็นพิกเจอร์เขาจัดการ
อ๋อ
บังเอิญบังเอิญ
นึกว่าเรา request
no
อันนี้
บังเอิญค่ะ
ของขวัญที่แบบที่แพทขอไปนี่ใหญ่แค่ไหนคะแพทคะ
แพทไม่ได้ขอค่ะแพทอาจจะแบบเคยพูดแต่แพทก็ไม่รู้ว่าใช่อันนั้นหรือเปล่านะ
เกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เออ
อ่า
ก็ลุ้นว่าจะใช่ที่เราคิดไหม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอดู
อุ้ย
13นี้รอดู
แหวนหรือเปล่าแหวน
อ่า
โอ้โห
เตรียมนิ้วรอเลยลูก
โอ้
เออถามพี่แดนชิ้นใหญ่ไหมคะ
เออนะครับ
ชิ้นใหญ่ไหมคะ
กี่กะลัดกี่กะลัดกี่กะลัด
13นี้รอดู
อ่าเป็นแนวไหนพี่แดนเป็นของใส่เครื่องประดับหรือว่าเป็นของใช้
โอ้โหนี่เล่นเกมโชว์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
โห
เปิดแผ่นป้าย
เออ
คำใบ้คำใบ้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ
อ่า
ก็ของขวัญมันเกิดนะ
เออ
เดี๋ยวเราดู
เราไม่ก็อายุเราเยอะแล้วไงคนเขาก็อยากจะให้เห็นแบบมีงาน
ก็เข้าใจก็เลยบอกว่าเออก็ขอบคุณที่แบบว่าคอยเป็นห่วงถามไถ่กันตลอด
เออ
กดดันน่ะกดดันน่ะ
เอางี้ อย่าพี่แดนพูดเลยว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
เออ ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะรอดูในทุกๆเรื่องแหละครับนะ
โอเค อ่าโอเครอดู13ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณที่มากันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ดูหนังให้สนุกนะคะ
อ่ะคู่กันค่ะรูปคู่กัน